ครับเพื่อให้พี่น้องเฮาสามารถกลับมาใช้ชีวิต เข้ามาเฮ็ดงาน ตามปกติได้เร็วที่สุด บ่เกิดผลกระทบ ต่อความเป็นอยู่ของประชาชนในการเฮ็ดกิจการเวียกงานการสร้าง นี่กระทรวงการคลังนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและก็ รัฐมนตรีซอยว่าการกระทรวงการคลังอีก2ท่าน นั่งร่วมกันแถลงนะครับ อันนี้ก็ผ่านพ้นไปเนาะเอาพี่น้องติดต่อเลยธนาคารต่างๆที่อยู่ใกล้บ้านหรือเฮาผูกพันเฮาเกี่ยวข้องนะครับอันไหนบ่เกี่ยวอย่าไปหาเพิ่นได้ครับส่วนจะได้หรือบ่ได้ก็แล้วแต่ครับอันนี้บ่ฮู้คือกัน แผนงานโครงการมาแบบนี้บอกพี่น้องฟังครับบ่ได้อย่ามาโทษผมได้ไปโทษรัฐบาลบุญไปโทษรัฐมนตรีบุญครับ วันนี้มาเบิ่งเรื่องน้ำท่วม ทุกปีครับถ้ามีน้ำท่วมขึ้นมาปุ๊บนี่ครับ รัฐบาลต้องหาเงินโหลด หาเงินเตรียมมาเลยครับประชาชนเดือดร้อนเลยต้องมีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าบ่ให้มันลุกลามไปกว่านี้ครับ หลังจากน้ำลดแล้วนี่ครับพี่น้องจะได้รับการเยียวยาแบบใดก็ต้องวางแผนเด้ แก้ไขปัญหาระยะยาวบ่แม่นว่าแล้วปีปีนึงก็แล้วไป แม่นบ่เขาต้องคิดต่อไปอีกหลายๆปีให้มันเป็นวาระแห่งชาติ เรื่องการบริหารการจัดการน้ำนี่เป็นเรื่องสำคัญเลย เมื่อมีคณะรัฐมนตรีใหม่เข้ามาบริหาร ประเทศแล้วก็จะบรรจุเป็นวาระเร่งด่วน ครับจะต้องมีการจัดตั้งศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาอุทกภัย ครับ ให้มันเป็นเอกภาพจัดรูปแบบของคณะกรรมการมีอำนาจหน้าที่การใส่งบประมาณที่มันชัดเจนแต่ก็มันบ่ชัดเจนบ่ครับมันมั่วบ่ครับเรื่องใด จึงต้องรอรัฐบาลใหม่มาครับตั้งคณะกรรมการขึ้นมาให้ชัดเจนครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับนายภูมิไทยภูมิธรรมไม่ไปเปลี่ยนชื่อเพิ่นโอ้ยตายละนายภูมิธรรม ครับเพิ่นเป็นรองนายกรัฐมนตรี แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์แล้วก็รักษาการนายกด้วยครับเพราะเพิ่นอาวุโสเลยรองนายกท่านนี้ ครับ ที่เพิ่นกินข้าวเก่า10 ปีนะบ่เป็นหยัง ครับถ้าเป็นก็สิเป็นนะตัว เพิ่นเป็นประธานครับ แล้วก็นายอนุทิน รองนายกนี่ ครับเป็นรองประธาน แล้วก็ ร้อยเอกธรรมนัสนี่ก็เป็น รองประธานนะครับ ก็มานั่งประชุมหารือกันจะตั้งศูนย์อำนวยการสถานการณ์อุทกภัย ครับ คณะกรรมการก็จะแบ่งเป็น2ส่วนก็คือ ส่วนแรกก็คือ การบริหารจัดการน้ำระบายน้ำแจ้งเตือน นะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรจะดูแลเพื่อให้ทุกคนทราบข่าวว่าน้ำมันจะมาจังไหนมันจะมาหลายปริมาณเท่าใด เพื่อบ่ให้ตื่นตระหนกตกใจว่าซั่นแล้วกระทรวงดิจิทัลนี่ ยืนยันว่า จะบ่เกิดน้ำท่วมเหมือนปี 2554 อย่างเด็ดขาดเป็นว่า เอา กสาธุครับปี54นี่หนักเหลือเกินเด้เนาะ แล้วการที่2ก็คือมาตรการซอยเหลือประชาชน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนี่ครับ จะเป็นหลักในการบูรณาการซอยเหลือจากทุก หน่วยงานอันนี้คือเป็นหลักเลย เป็นแม่งานเลยบอกง่ายๆซะ การใส่งบประมาณล่ะในการซอยเหลือบรรเทาผลกระทบ ครับ การใช้งบประมาณของศูนย์อำนวยการสถานการณ์อุทกภัย รักษาการ นายกรัฐมนตรีจะเป็นผู้พิจารณาจาก ที่แต่ละฝ่ายเสนอมาจะใช้งบกลางในการซอยเหลือบรรเทาผลกระทบก่อน ทั้งนี้จังหวัดที่ประกาศเป็นเขตภัยพิบัติจะมีงบมีเงินทดลองจ่ายอยู่แล้วจำนวน20ล้านบาท หากว่าเพียงพอ กับต้นสังกัดจะของบกลางตามขั้นตอนต่อไปเขามีขั้นตอนเขาอยู่20ล้านบ่พอจะเฮ็ดจังไดจะขอจังได เขาหูอยู่ว่าจะเฮ็ดจังไดครับขั้นตอนมันมีอยู่เตรียมการไว้เพียงพอมันยังบ่ทับซ้อนกันนำ คณะกรรมการชุดนี้สามารถดำเนินการแบบเร็วเลย ฟาสต์แทร็กอีกล่ะครับเพื่อตอบสนองความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องให้มันทันท่วงที มีหน้าที่ป้องกันแก้ไขเยียวยาแล้วก็ฟื้นฟู ครับ จับตาสถานการณ์น้ำจังหวัดสุโขทัยโอ้สุโขทัยนี่หนักเลย ครับหนักเหลือเกินครับท่วมเบิดเสียหายอย่างแห้งเลย กรมชลประทานต้องยังติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดเด้ จากปริมาณน้ำสะสมในแม่น้ำยมตอนบน ครับ อยู่จังหวัดแพร่มันหลากลงมาจังหวัดสุโขทัย รับอ่านเลยครับโดยวาง ช่วง ที่ผ่านมาเมื่อช่วงที่ผ่านมามันบางสินะครับอำเภอศรีสัชนาลัย มีปริมาณน้ำไหลผ่านมากถึง 1,700 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีตอนนี้เริ่มทรงโตแล้วล่ะเพิ่นว่า แต่ว่าสามารถบริหารจัดการน้ำได้เพียง 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ส่งผลให้น้ำมันกัดเซาะขั้นกั้นน้ำเสียหายแล้วก็ล้นตลิ่งเข้าไปท่วมพื้นที่5อำเภอก็ได้แก่อำเภอเมืองสุโขทัยอำเภอ สวรรคโลกอำเภอศรีนครอำเภอศรีสัชนาลัยและก็อำเภอศรีสำโรง5อำเภอนี่อ่วมเลยครับ ครับ ชลประทาน ใช้เครื่องมือในการบริหารจัดการน้ำอย่างเต็มศักยภาพเด้ เร่งระบายน้ำผ่านคลองต่างๆลงสู่แม่น้ำยมสายเก่าแล้วก็แม่น้ำน่าน ขณะที่ระดับน้ำในตัวเมืองสุโขทัยยังต่ำกว่าตลิ่งประมาณ50เซนติเมตรมีแนวโน้มทรงโตมันก็จะค่อยๆไหลไปลงไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าตอนนี้ยัง ยากอยู่ สถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำล่ะอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ครับที่ปริมาณน้ำเก็บกักอยู่ กับก็มีอยู่ในเกณฑ์หลายกว่า80มีจำนวนหนึ่งอ่างครับก็คือกิ่วข้อหมาซื้ออ่างมั้งครับอ่างกิ่วข้อหมาเนาะครับ ครับอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่มีปริมาณน้ำน้อยกว่าหรือเท่ากับ30% ของความจุอ่างมีอยู่7อ่างครับอยู่ น้ำพุง อยู่บนลัดลำตะคอง ป่าสักชลสิทธิ์ ทับเสลากระเสียวคลองศรีหยัดอันนี้ซื้ออ่างนะครับ แล้วก็อ่างขนาดใหญ่ที่มีปริมาณน้ำ ที่ใช้ได้อยู่ในเกณฑ์น้อยกว่า 30% ของความจุอ่างมีอยู่11อ่าง ครับมีอยู่11อ่างนะครับ อันนี้เพิ่นก็ต้องวางมาตรการไว้ชลประทานก็ต้องติดตามสถานการณ์เฝ้าระวังโอ้ย ยากหลายครับน้ำมาแต่ละเทื่อนี่ลำบากหลาย ครับก็ภาวนาให้พื้นที่ในเขตอีสานนี่ครับเมืองอุบลเฮานี่ อย่าท่วมคือเพิ่นนะครับ ก็บ่แน่ละยังเหลืออีกหลายเดือนอยู่ฤดูฝนครับน้ำมันก็ไหลไปหม่องที่มันต่ำกว่า แม่นบ่ครับน้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำเป็นธรรมชาติของมันหม่องใดต่ำมันก็จะไหลไป ก็สร้างความเดือดร้อน จังหวัดอุบลผมนี่ก็ไคแน่บ่ได้อยู่ ใกล้ภูเขาเนาะบ่มีน้ำป่าไหลลงมาแต่ว่าบางอำเภอก็อยู่ใกล้เขาก็มีเลยก็ต้องระวังน้ำป่าดินสไลด์นะครับดินไหลลงมา ปัดถล่มรถนี่ก็ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องไปก็ไปส้นกับตอหม้อ สะพานก็พังไปเสียหายไปเป็นขั้นเหมือนในถนนขาด คนสัญจรไปมาบ่ได้ต้องใส่เรือท้องแบนท้องปุง ว่าไป พี่น้องเฮาก็ กินยากอยู่ยากแล้วครับอุปโภคบริโภค ก็ต้องนำ กับสิ่งของไปบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องแต่ว่าปีนี้บ่ทันเห็นอันพี่บินบรรลือฤทธิ์กับคณะเพิ่นเนาะหรือมันลงแล้วผมบ่ได้ข่าว ปกติพี่บินบรรลือฤทธิ์นี่เพิ่นไปทุก หม่องที่พี่น้องเดือดร้อนเด้ ขนาดปลาหมอคางดำเพิ่นยังไปหว่านแหกับไอ้นักมวย ไปหว่านแหจับปลาขึ้นมาแข่งกันนะครับ ปลาหมอคางดำก็ยังเป็นปัญหายังเป็นอุปสรรคอยู่นะครับแต่ว่าเฮาก็ ครับบ่ค่อยให้ความสำคัญมันล่ะ งบตั้ง400ล้านนะครับเอาไปซื้อกิโลละ15บาทในจังหวัดที่เขากำหนดนะครับอยู่จังหวัดอุบลเฮาเขาบ่ได้กำหนดเป็นเขตที่ปลาหมอคางดำมันอาละวาดเขาก็บ่ซื้อเลยครับ แม่นท่านมีเขาก็บ่ซื้อ แม่นบ่ครับแล้วก็อย่าไปเลี้ยงนะครับเลี้ยงบ่ได้มีไว้ในความครอบครองเป็นความผิด ต้อง จัดการมันนะครับเอาลงหม้อไปหรือเฮ็ดปลาแดกไป ครับหลายๆจังหวัดก็ยังมีสถานการณ์แบบนี้อยู่คันน้ำไหลเนี่ยมันก็ไปน้ำแล้วปลาหมอคางดำมันบ่ตายเด้ครับ มันบ่มีนอกน้ำคือ ปลาคอปลาเข็งได้มันทนเป็นทนเลย หมอคางดำก็เว้าเนี่ยครับเพราะว่าคนที่ลืมมันล่ะผมย่านลืมนะ หมอคางดำ ครับแต่ก่อนบ่มีไผเว้าถึงมันเลยมาเว้าวังนี่แหละครับ4-5 เดือนนี่ซึ่งมันระบาดมาหลายปีแล้วแต่ว่าเฮาบ่เว้าถึงมัน เดี๋ยวนี้ไผเว้าถึงโควิดเนี่ยครับบ่มีดอก ไผใส่หน้ากากแน่บ่มีดอก พี่อึ่งพี่กบพี่แขกยังก็บ่ใส่ครับเซาใส่แม้กระทั่งผมแต่ก่อนมาสิออกจากบ้านได้ ย่านตายครับวัคซีนก็แล่นไปฉีดอยู่อำเภอเดชผมจักเป็นเรื่องอีหยังเดี๋ยวนี้ให้ไปฉีดวัคซีนโควิดนี่โอ้ยแล้วโลดเพราะว่าคนบอกว่าอย่าไปฉีดได้มันมีผลต่อเนื่องเด้ พวกที่เป็นโรคเป็นหยังขึ้นมาแบบปัจจุบันทันด่วนนั่นเพิ่นถามโลดว่ามันไปฉีดวัคซีน